วันนี้นะคะเราก็จะมาเผาปลาบ่เผาหรือหมอหยังกับบ่ฮู้แหละ
หนึ่งกับเผา
หนึ่งก็เผา อุ้ย ตะไคร้ บ่ปาดมือวะ หาเรื่องให้ป้าอินนี่เจ้า
โอ้อาหารร้านยังมีกินอยู่
มาฮอดเฮือนยังบ่ได้กินหยังเลยแต้ม มันบ่หิวข้าว
บ่มันกินไปเถอะ
ไง
เขาบ่หิวอีหลีเลย
ดู
ก็กินเขา
มันยืดมันกำลังยืด
ยันอ้วนเว้ย
บ่ย อ้วนยังบ่ได้อ้วนเด้อน่ะเบิ่งหูนั่น สูงยาวเด้อมันน่ะ
หนึ่งอันนี้
อันนี้หนึ่ง
เผาอันนี้
โอ้โห เผาแม่ ผู้เผาเป็น
โอ้ยอยู่อันเงื่อนยายซีก็กินแต่อันปลาเขา
ฮะ
ลงไปหาลูกเฒ่าปะ
ไม่สิกินปลาเผาอีกกินว่าชาใจด้วย
ยกกันอยู่ปะเออมันคือมันน่าแค่ <laughs> ยกมือเดียวว่าได้ <laughs> ตั้งกล้องให้พวกเจ้ากัน
พ่อแม่บ่ได้เอาขากล่องมาลืมข้าวเอา
มันหนัก พ่อแต้มยกไปให้อีพ่อนะฮะ
ไปละ ขอทำบ่ พอแล้วมั้งเนาะพี่ค่อยๆล้างเอาไหมเนาะ
อืม
เพื่อเอาขากล่องไป ไม่ได้กระเป๋า แค่เอาได้กระเป๋าอัน ตัวไรตัวเรื่องทีละตัวสีดำหนวกลูกหลานทีละ สิมานอน
กับผักของไทย
บอกมาดอกแม่เอิญว่าถึงที่ที่ซื้อ ถ้าบอกว่าอีหยังอันนี้
ก็แนนก็กระปุกเลยยกไปเลย
ทำกับข้าวนะจ๊ะ ถ้าไก่ให้ยังกิน
ตำทั่ว
ตำทั่ว
สิขืนมัดแล้ว
เสร็จยัง
ตำทั่ว
นั่นละเสร็จอีหยังตำทั่วเสร็จอีหยัง
บ่ฮู้
เฮ็ดน้ำจิ้มแปะสะอันตัว ตำไว้โหลดไปอินอันนั้นเอาแบ่งเฮาจังค่อยแบ่งเอา อันนี้เอา
มาแข่งขันกันนะรถแม่
อันนี้ก็จะเป็น นึ่งปลานะจ๊ะ ก่อนนึ่งปลา
มูยังเป็นก้อนอยู่เอาไป
โอ้ยหอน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  อันนี้แผนกแกะไข่ <laughs> แผนกแกะไข่นะคะ
แม่โต๊ะสิพังบ่อยู่
หาแถวมันหาก็ไม่
แผนกอย่างนี้แผนกเผาป่า ย่างปลาหมึก
ไปคนละเที่ยวตัว ซุ่มหนึ่งเมื่อตอนไปส่งอีดาวซุ่มหนึ่งเมื่อตอนไปหับนะ คนละเที่ยว ที่บ่เต็มรถ เห็นบ่
แผนกปลาเผาโอ้เดี๋ยวบรรยากาศคักๆบรรยากาศมี
ถ่ายเอามาเนี่ยนะ
ครอบครัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อครอบครัวใหญ่
มาดำ
ไผ
ไล่ๆมาดำไล่ๆมาดำไล่
โอ้ถ่ายเอาแล้ว ลูกไผนี่เบิ่งเอาเด้อลูกไผนี่
ลูกหมวย ลูกหมวยไหม <laughs> ลูกไก่หรือลูกหมวย
พ้องเบิ่งอยู่เด้อนี่ พ้องเบิ่งอยู่อั่น ไต้หวันเด้อนี่ บ่มาบ่อีหมวย
บ่
แผนก ละปีใหม่กันนี่ละนี่ ไฟคริสต์มาสมาอ้อมแจ้งจังปางเลย
มาเลยกินนะทางนั้นนี่ เรียกปลาหมึกไหมหางมันเนี่ย
บ่แม่นหางไหมอันปลาหมึกไหมได้ปลาหมึกไหมหาง <laughs> นี่ปลาหมึกหนวดปลาหมึก
ฮะ
หนึ่งผม
กินข้าวอยู่ตรงหน้าแล้วก็หมกหนู
หนวดปลาหมึก โอ้ยหนวดปลาหมึกอวบ
มันสิอยู่จั่งใดล่ะอยู่เรือนคับแคบ มันคือจ้อยเอาก็นอนเฝ้าเรือนอีเด้
แต่สวนเราไม่ได้อยู่ตรงหน้า
ขาผัก ผักถาดใหญ่ แล้วค่อยปรุงต่างหาก
ตำที่จังมาค้นใส่บ่อิน
ฮะ
ที่กะจังมาค้นใส่นี่บ่
เออเออ
คือดินว่าใส่ในนี่บ่คือดินแม่นี่บ่อันน่ะ
ใส่ใส่ใส่
แมน
เอาประตูเห็นเลย
แผ
มา
เอา
นกทำ น้ำจิ้ม
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเลย
จะใส่เบิร์ดเด้อ
อืม บอกว่าเฮ็ดอันใดไง
ให้เขาตำใบเพื่อซื้อๆ แผนกน้ำจิ้มนะจ๊ะ
เขาพักเลย
พ่อบ่อิน
โอ้กระพัดกูผัดกินกับพวกเด็กน้อย ไปป้อนก็พอผัว
พ่อซื้อกันประตูแล้วค่อยเติม
เนาะ
เออ ป้าหาหน้าหมักอัน
ถ้าคำเปียกก่อนคำ
ขาเปียก
แมน
บ่เอาอยู่หุ่น กูบ่รู้ว่ามีเนาะกูบ่ได้ออกมา
เบิดเบิด
ว่างแผนกน้ำจิ้ม
ประตูเอากระเทียมมาให้เนี่ยพูดดูพูด
ให้เด้นี่ไอ้ปอนน่ะมาน้ำอยู่นั่น
ประตู เฮ็ดอยู่บ่
กูได้ซื้อได้ผมว่านี่
ซื้อโลนึง
เยี่ยมใหญ่ เอามีดที่ใส่
พูดเสียบอยู่พูด
เอาสากกระเบือทุบๆรถประตูเดี๋ยวมันกับเบาะออกง่ายก็ยังนี่
เฮ็ดพูด
ก็กระเบือทุบนิดเดียว
สากกระเบือนะภาษาอีสานบ้านเฮาสากกระเบือ
น้ำอย่าง
กระเทียมดอง
ใส่อันนี้บ่
เอาใส่
เบิ่งหนังเบิ่งอะไรบ่ได้
เพิ่นว่าสิว่าคนไปทางใดเปิดโทรทัศน์ถิ่มไว้สิว่า
เปิดไว้ซั่น
ดูมันเหรอเนาะเบิ่งหาหน่อยติ
อืม
เอาลงเทื่อเดียวหรือลงอันเทื่อที่สองสองเทื่อหรือ
สองเทื่อเจ้า
ลงโดนโดนบ่พี่
จงไว้ให้กูจักหน่อยนี่เด้ออันมันจะสุก โอเคก็ยังคือลวกอันแดงๆนะ
ว่าบ่กินเด้อแดง
บอก
ขึ้นเลยน่ะ
ๆเอา
มันจะพาจะสุกได้หน่อย
เอาก็ลง
อันลวกตั้งหากเฮาก็ได้ตัวคันเขากินนะ
หอยแครง
อันแดงๆมันน่ะ
ไอ้ปอนมันก็บ่กินส่วนนั้นมันกินซุกมันบ่กินแดงกินครึ่งเนี่ย ลวกเป็นซองแบบเนาะเพื่อคนอื่นเนาะ
อืม เออ
น้อยเด้อท่านเดือด
เห็นบ่เนาะเด็กหน่อยมัน
ปวดหายังบ่เห็นเด้อ
มันอยู่ทางในพุ่นเขาสอบออกมาเลย เอ้ยพัดย่านเพิ่น ย่านอิหยังแหละแต่กูอยู่ยังบ่ย่าน อันนั้นแน่ล่ะคันอยู่ผู้เดียวก็คิดอยู่ดอกว่ามันคิดย่านดอก
โอ๊ยไปอาบน้ำมาซะไปอาบน้ำท่านประตูก็น่าพอนะ ลุงสอนขออาบน้ำฮ้อนนี่เด้อบ่แต่บ่เย็นเปิดจังได้เอ้ยฮ้อนเนาะแต่บ่ฮ้อนเปิดจังได้ก็บ่ฮ้อน
เอา เอาซุบ่เอาไฟขึ้นติเอาซุบ่ได้คันเอาขึ้นบ่
บ่แล้วเขาบ่ฮู้เนาะ
เว้ยแต่ของแม่นมันอยู่ทางนอกพี่คันเอา
โอ้ยอายเอ้ย ว่าอยู่ปะหอยลุงสอนบ่ให้มาอาบบ่วะ
เออ
เปิดจังได้ก็บ่ฮ้อน
อันนี้นี่มันอยู่ทางนอกนั่น
บ่เห็นแล้ว
ย่ามันเอาลงนะย่าอาบมันเอาลง
โอ้ ข่อยนึกว่ามันเปิดทิ่มไว้ตลอดเว้ย
โอ้ ยบ่ เห็นว่าจะได้แล้วสู
ว่าเอ้าไปทางไหนว่าโอ้อาบน้ำ
แล้วอาบน้ำเย็นเลยบ่
บ่เห็นคนกัน บ่เห็นคนกันลักอาบน้ำอะเนาะ
อาบได้เหรอ
ประตูจะเฝ้าปากหน้าเราค่อย
บ่ขนาดขอยได้กินได้กินแล้วขอยก็ยังอันสิไอ
แม่
ฮะ
นี่เด้อ
ได้มาไหม อาแซ่น่ะ
ในกระปุกขึ้นล่าประตูฮะ
มันก็ปลุกขึ้นล่าแล้ว
ในกระปุกคนเจ้าขึ้นล่ะ
มันขึ้นล่าบ่
เออ
โอ้
เขาบ่ได้ใส่มันก็ขึ้นแล้วบัดนี้
อยู่ข้างในพุ่น
เอ้ยอีแพมย่านเขาบอกว่าอันเขาไปเฮือนเลยว่าเขาว่าอันลุงสอนขอในอยเด้อ เขาว่าลุง
ไปอะไรกับคอตอนนั้นลุงสอน
เออเออลุงสอนขอในอยเด้อ
บ่เพราะว่าจะแหวงมายังแหวง
เออ เอาเป็นหยังเนอกบาทนี่
พริก
กินได้แล้วพี่แล้ว
อย่างหลังอยู่ในถุงเหรอก้อน
อาบน้ำอุ่นบ่เอาอะไรกินมันก็บ่อุ่น
ว่าขอว่าอยู่ว่าหมายลุงสอนบ่ให้
ไฟบ่เข้า ไฟบ่เข้าแล้วจู
ลุงสอนบ่ให้อาบ
ก็เปิดมันก็สิแดงๆตัวเปิดปุ่มตัวนึงนั่น
แมนบ่มีแดงเลย
นั่นไฟ
นาน
ว่าอยู่ว่าลุงสอนบ่ให้ออกมาอาบบ่ว่า หรือว่ามันเปิดบ่ได้
ลุงสอนแกล้ง
หรือว่ามันเจ้าเปิดอันนั้นทิ้งไว้ตลอดเว้ย
ย่ามันอาบแล้วมันก็เอาอันนั้นลงไว้ มันเอาอันนั้น
น้ำจิ้มได้ให้ไปอินตับ
โอ้
ฮะ บ่มีน้ำจิ้มมัน โอ้ยเฮ็ดเอาเองแซ่บกว่า
แต่ว่ากูเอาขึ้นไว้แล้วล่ะว่ากูอาบบางคำ
บ่อันน้ำจิ้มที่เขาอันขายมัน
สื่อ สื่อ
โอ้กูเอาลงไว้แล้ว
ส่วนมากมันจะเป็นมันบ่มีชื่อว่าเป็นน้ำจิ้มอันนั้นแหมก็เลยบ่ซื้อ
โอ้เอาขึ้นไว้แล้ว
บ่แม่นดอกอันซื้อสำเร็จอะจักเขาใส่อิหยังแหน่เขาใส่อันน้ำอันนั้นนำน้ำการบูดการหยังนำ
แม่น เขาใส่กันเสีย น้ำยากันเสีย
มันก็ ใช่ปะ นั่น
ล่ะข่อยก็ข่อยคือกันนะกันได้บ่ได้เด้อค่ะ ไอโลด
สูตรป้าอินแซ่บเด้อข้าวผัดโคตรแซ่บเลย
โหดเสโหโหด
<laughs> บ่อยแล้วเปิดบ่อยแล้วเปิดร้านแล้วบ่เปิด
เย็ดติวบ่เสียไปหงไปหงบ่หงจักเทื่อนี่เฮือนแข่งแข่งแยง
บอกว่าพัดสันดอก
เออเอาไปพัด หือ
ไม่ได้ข่าวตั้งว่าลายเด้อ
มาแล้วบ่
สิได้ถิ่มซื่อๆดอก
ยังบ่มา
เขาติวน่ะ
เฝ้าป้าอยู่หลุมหุ่นนี่แล้ว
สัมผัสยังไง
ถ้าไปอันงวดน่ะนอนในบ้านลูก
สัมผัสยัง
เมื่อก่อน
อืม
การผ่านมากินกับเมียน
บ่ได้สัมภาษณ์ดอกไอ้นั่นก็ อันนั้นว่าซ้ำ
แพมแพมไปไหนแพม
เขินเขินว่าสันติอัน นั่งกอดผัวอยู่น่ะ
เอา
หาอย่างเนาะนั่งกินข้าวเว้าว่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 า
อยู่ใส่
ล่างบ่เนี่ย
เออ
ใส่
ล่างล่าง
ล่างไม่เฮ็ดจังได
ล่างแล้วก็งุ้มไว้คือเก่า
ล่างเก็บนั่นน่ะ
ไปอีกตี
โอ้
ไม่ได้เอาของไปล้างเขาซุ่มตัว
ก่อยตีน่ะ
อืม
เอาไว้จังสั่นจะตี
เอ้า
ตากแห้ง
บ่เอาไว้จังซี่มันผัดมันอับเด้
แมนใส่ในถุงมันอับ
ลมมันถึกๆตลอดมันก็นี่เด้นี่
มันชื้นไงใส่ในถุงมันชื้นมันอันเสียเด้อ
น้ำลายไหล ไปเห็นปรุงเป็นตาแซ่บค่ะวะ
แซ่บบ่แซ่บก็คิดเอาเด้ออย่าว่าเด้อ
จะไปเอ๊ะเอ๊ะกินมันบ่พี่
โอ้ยมีหยังให้กินก็กินไปโลดล่ะ เขาบ่เรื่องมากดอกข่อยอะ
แล้วว่าเสียดเอาบ่น้ำจิ้ม
ฮะบ่
น้ำ
เฮ็ดไปโลด
ว่าไปอินเฮ็ดละเด้มันเป็นไอ้แพ่หมอไปนะบ่
บอกว่าคุณอันน้ามันจิ้มหอยแข้งเอาไปแล้ว
เออไปอินเฮ็ดละ
เฮ็ดไปโลด
ยังแต่อันแปะสะ
ข่อยบ่
ยังหมูมึงโตดบ่
ข่อยกินง่าย
เฮ้ย
หูดีแท้
ข่อยก็บ่ได้ยิน
เนาะบ่
<laughs> ผมบ่ได้ยินเลย
ว่ามึงไปยืนอยู่ไกลดอกเนาะแพม
เออ
ว่ากูยืนอยู่แล้วมึงเถอะ
น้ำหนึ่งปลาหน้านัวดีน้ำหนึ่งปลาใส่
โตด
น้ำหนึ่งปลาอยู่ไหน
เลย
เกลือบ่ ใส่เข้าไป
เอา
ต้องเอาขึ้นสูงๆจัง
ได้คนขึ้นหนักมากค่ะ
มาเลยเด้อ
มาแล้ว
บ่ไม่ใช่บ่ กล่องไฟบ่
เออยุ่งเออเออ
กองไฟเหรอ
หน้าจอคือมืด มันเป็นหน้าจอสั่นแม่ล่อนะ
เป็นระบบของมันระบบมันอันนั้นเอง มันปรับเข้ากับสถานการณ์
แพมไปเอาผักซีมานี่ใจในหน้าแพม
อันนี้
เอาใส่อันใดล่ะ
พูดประตูถาดขาวหุ่น ไม่น้อยแพมหาถาดขาวประตูนะแพมไม่งุ้มอยู่หัน
พอถึงยุ่งกันแม่นอนบ่รู้สึกตัว เพราะอะไรคนรู้สึกเลยบางเคียอยู่บวมแล้ว
นี่วะ
เป็นจังไดป้อนชิมกันนะป้อน
ค่ะ
ปิดโหลดพ่อแล้ว
เอาซิมเลยมาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน แปะสะนะจ๊ะอันนี้การของ
เอาเริ่ม
โลกใครเบิ่งเอา
เอาถือไปใส่ถือไปเถอะ
เด้อพี่น้องจ้ากินข้าวน้ำกัน
เจ้าจะต้องไปตั้ง
แปะสะ แปะสะสองวง มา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 
ได้แล้วบ่ฮะ เท่านี้แหละ
โอ๊ยสองวงเราดอกเดี๋ยวเขามา
ซ่อนให้แน่นะ
อีเด้อีเบนำขอปุ่นเจ้าเอาอีบอยสิตักใส่ เผ็ดคือหยังกินบ่ได้ดอกเจ้า
เฮ็ดกับซื่อๆอยู่ เย้
เนี่ยนี่นั่งกินกันไหม พูดอันเสื้อมะขาม อย่าเอากินก็กับปูเลย
โอ้ยกินตอนไหน
ว่าผมเกี่ยวอย่างนี้จอยไปตารางไล่ไล่
ไปที่น้ำมันนั่นมันทานก่อนนี่
รถแห่เลย
นี่คอยยามให้ก็ได้
ตัวทำของเรื่องแล้ว
ก็ไปกินแล้วครับ
โอ้ยประมาณนี้
ไม่เตะบอลมาเท่า
คือเสียงเรากรีดอย่างบ่ไฟบ่ได้แม่แบบแม่แบบ ฮะ
เราก็มาทำผิด
ไม่ได้แบ่งไว้
เอาไว้นะเอาไว้เลยเอาไว้ที่น้ำมัน
อันละมันนี่ละ หอมเงื่อนงา อยู่ทางใต้
ลืมข้าวยายบ่เห็นข้าวซื้ออยู่เงินเท่ากับมีบ่บ่ว่า
เอาไว้ให้เขาบอกหนัก
ต้นหอม
ป่านั้นได้แล้วแต่นึง บ่ ไปปีนึง
โอ้ยอะไรสุดตั้งนี้แน่
ให้กูซื้อยังซื้อเอาซื้อเอาว่าบ่ห่วงจ้าเม็ดบะหาอีหยังมีอยู่เฮือน
น้ำจิ้มไม่
แบ่งแม่แบ่งเพิ่น
อัน เท่าไหร่ป่าจะมีได้ของผิดอ่ะน้ำจิ้มมาผิด
นี่มันมีหมองนาง
เด้
กินกินที่หลังก็ได้ดอกอันนี้ บ่เหลือกับบ่กิน
อ๋อไงพี่
นั่งลงนี่เอ็น
เอามาแม่ไปไหน
นี่เด้นี่
อันนั้นก็วงผู้ชายนั่นน่ะเด้อผู้ผลวงผู้ชาย
มาแกงแทมเอาถาดมาน้ำจิ้มมาถ้วย
วงผู้ชายนะคะ วงนั้นบ่กินข้าววงนั้น
บวงมันอะไรเป็นเหลา
แต้มเลยแต้ม
เนี่ยเขาเรียกว่าสภาพพัน
เหลือใจกินเมื่อจะกิน กินเครื่องดื่มนี่แหละมันเย็น
เก่งก็ใส่อ่ะ แม่ไม่ค่อยนะ โอแวนเขาว่าได้กล่องอยู่ หากล่องแป๊บ อะไรคะ
เอาอันเนี้ยปิดสลากเอาก่อน
โอ้โหให้คอยเฮ็ดงานอีกแล้ว
เอ้ยก่อนชั่วจู่ซื้อมา
แม่เอา
ไม่ยัง
ใช่แหละ
คิดว่า 2 ขวด
อาจารย์ตัวนั้นยัง มันกินบอกให้แก
มันบ่กินบ่กิน เอาไปแล้วแม่เอา
อันมันอ่านนะมีบ่แม่นบ่
อันนึงน้ำจิ้มหอยแครงอันนึงมัน
แล้วของปลอมนี่เงินก็มี
น้ำเป็ดละ
เอากูบ่มีอยู่เพื่อนเนาะกูก็ว่า
ยายเสียเงินเว้ย
สลัด
มาจ้ะอันนี้วงผู้หญิงนะจ๊ะ
เมื่อบ่ละพักสลัดจังสิได้กิน
อย่าว่ามันสิซื้อแล้วเอาขึ้นบ่ได้ อย่างเดียว
เดี๋ยวมันมี
เอาไปเอาน้ำมาเก้ง
แปะสะ
อย่างคน
ของเงินมีของนั่น
เออเดี๋ยวหานางเอาไปแล้วว่ะ
แค่ถึงเลย